อานุภาพแห่งความอ่อนโยนเนี่ยจะคลี่คลายปัญหาได้สารพัดเลย ตั้งแต่ระดับรากหญ้า ระดับครอบครัวเนี่ย ความอ่อนโยนเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเพาะบ่มฝึกฝนกันได้ ก็ด้วยการเอาใจใส่นั่นเอง มีความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนั่นเอง จากคนในครอบครัวเนี่ยใจเขาใจเราเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกัน มันจะลดการกระทบกระทั่งลงได้มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะการพูดการจาเนี่ยคนในยุคสมัยนี้ชอบพูดจาทิ่มแทง มีไหมบางทีใครมาพูดนิดนึงเนี่ยมันทิ่มเจ็บจี๊ดถึงหัวใจเนี่ย มันเจ็บปวดมันทุกข์ทรมานจริงๆ เราเนี่ยรู้สึกอย่างไร คนอื่นเขาก็รู้สึกอย่างนั้นเช่นกัน เราไม่อยากได้รับการทิ่มแทงการพูดจาเหน็บแนมกระทบกระทั่งพูดให้เจ็บปวดนะพูดให้ รู้สึกไม่สบายใจ ผู้อื่นเขาก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปส่งมอบความรุนแรงส่งมอบความกระด้างส่งมอบการเบียดเบียนการกระทบกระทั่งให้แก่ผู้อื่นสิ เราย่อมได้รับเราย่อมปรารถนาที่ได้รับสิ่งดีๆฉันใด อยากให้คนเอาจกเอาใจพูดจาอ่อนหวานนะ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เราย่อมรู้สึกว่าอยากได้รับโอกาสเสมอ คนอื่นเขาก็รู้สึกเช่นกัน มีไหมเรารู้สึกว่ามันไม่ได้รับโอกาสเลยไม่มีที่ยืนทางสังคม คนอื่นเขาก็รู้สึกเช่นกัน เราก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นเสียบ้าง แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นเสียบ้างเริ่มจากคนในครอบครัว ความรักความปรารถนาดีต่อกัน บางอย่างนี่กระทบกระทั่งกันเพราะว่าไม่เข้าใจกัน พอไม่เข้าใจทีนี้บางทีพูดจาเหน็บแนมกระทบกระทั่งกัน จิตใจคนเราเนี่ย บางครั้งมันเหมือนแก้วใส แก้วเนี่ย เวลาที่มันตกแตกแล้วเนี่ย บางทีมันไม่สามารถ คืนเหมือนเดิมได้อีกต่อไป จิตใจที่มันกระทบกระทั่งแล้วมันแตกสลายไปแล้วเนี่ย การที่จะกอบกู้กลับมามันไม่เหมือนเดิมแล้ว นั่นแหละปัญหาตั้งแต่ระดับครอบครัวระดับสังคม บางทีพ่อแม่ก็พูดจากระแทกกระทันกับลูก เด็กตั้งแต่เด็กที่เป็นผ้าขาว เกิดแผลเกิดปมในใจขึ้นมา สิ่งเหล่านี้มันก็จะก่อให้เกิดพฤติกรรม เป็นแผลเป็นปมขึ้นมา ก้าวร้าวบ้างรุนแรงบ้างหยาบคายบ้างเอาแต่ใจบ้างนะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งบ้าง ก็เรียกว่าจิตใจยิ่งแข็งกระด้าง ก็ยิ่งเพิ่มความหนักก่อการเบียดเบียนให้กับตัวเองและผู้อื่นได้มากทีเดียว ความอ่อนโยนเนี่ยแหละที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆได้สารพัดทีเดียว ก็น้อมไปฝึกฝนอบรมตนเองอยู่เสมอ พิจารณาโดยแยบคาย ด้วยใจที่อ่อน